สวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้จะพานักเรียนนะครับมาทำ แบบฝึกทักษะที่ 4.8 นะครับก็คือการหาภาพที่ได้ จากการสะท้อนนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของ บทการแปลงทางเรขาคณิตนะครับ โอเคหน้าตาของแบบฝึกทักษะก็จะเป็นแบบที่นักเรียนเห็นในจอนี้นะฮะนักเรียนสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็จะมีให้ดาวน์โหลดข้อสอบนะครับรวมทั้งดาวน์โหลดการเช็คคะแนนข้อสอบได้ด้วยนะครับ อ่ะมาเริ่มข้อที่1นะครับโอเคข้อที่1นะครับลูก นี่คือโจทย์ข้อที่1นะครับก็จะเป็น ภาพที่เราจะต้องสะท้อนนะครับ แต่คราวนี้เดี๋ยวครูขออธิบายนิดนึงนะครับว่า ก่อนที่จะสะท้อนได้นั้นนะครับมันจะต้องมีเส้นสะท้อน มองเห็นไหมลูกนะครับ ต้องมีเส้นสะท้อนนะครับ คล้ายๆกับกระจกนั่นแหละนะครับเส้นสะท้อนนะครับกระจกก็ใช้ในชีวิตจริงแต่ว่าในทางคณิตศาสตร์เราใช้เส้นสะท้อนนะครับ เส้นสะท้อนก็คือเส้นนี้นะครับเส้นนี้ คราวนี้เราจะสะท้อนยังไงก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับเดี๋ยวครูจะ อธิบายหลักการคร่าวๆนะครับก็คือเราให้ดูตรงกำหนดจุดครับตรงนี้1จุดมองเห็นไหมครับ อาจจะเล็กหน่อยนะครับถ้าดูผ่านมือถือนะฮะตรงนี้1จุดนะครับ ตรงนี้1จุดนะครับ ตรงนี้1จุดนะครับตรงนี้อีก1จุดแล้วก็ตรงนี้1จุดนะครับโอเค กำหนดเพื่ออะไรดูครับ จุดนี้นะครับเราก็วัดระยะว่ามันห่างจากเส้นสะท้อนกี่ช่องครับ ตรงนี้กี่ช่องครับ3ช่องมองเห็นไหมครับมองเห็นเส้นสีเหลืองไหมตรงนี้3ช่องนะครับ เราลากจากจุดมาถึงเส้นสะท้อนนะครับ จากนั้นเราวัดได้3ช่องใช่ไหมเราก็ไปต่ออีก3ช่องนะครับก็คือระยะที่เราเจอเส้นสะท้อนก็ไปต่ออีกให้มันเท่ากันนะครับ แล้วเราก็จะได้จุดใหม่นะครับลูก คราวนี้ตรงนี้ครูเขียนจุดใหม่เลยละกันนะครับจุดใหม่ที่ได้ก็คือ จุดตรงนี้ จุดนี้ครับ ในหลักการเดียวกันนะครับเราก็ดู จุดนี้ต่อไปจุดนี้นะครับจุดตรงนี้นะ ก็วัดเลย1ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่อง5ช่อง ก็ไปต่อ5ช่องครับ1 2 3 4 5นะครับจุดใหม่ที่ได้ก็คือจุดตรงนี้นะครับ ต่อไปครับดูตรงนี้ครับตรงนี้นะจุดนี้นะนับครับกี่ช่อง1 2 3 4 5ไปต่อ5ช่องครับ1 2 3 4 5จุดใหม่ที่ได้ก็อยู่ตรงนี้ คราวนี้3จุดนี้ก็น่าจะเพียงพอกับการที่เราจะวาด นะครับนี่เราก็ดูวาดนะครับ ครูใช้สีเขียวแล้วกัน นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับนี่คือภาพ ที่ได้จากการสะท้อนนะครับก็จะได้ภาพประมาณนี้โอเคข้อที่1เสร็จแล้วครับ ต่อไปนะครับลูกข้อที่2นะครับ ข้อที่2อันดับแรกเลยนะครับหาเส้นสะท้อนให้เจอนะครับเส้นสะท้อนอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาดู ระยะห่างอันนี้กี่ช่อง3ช่องครูใช้สีเหลืองแล้วกันเนาะ นะครับ3ช่อง จุดตรงนี้ครับนี่ตรงนี้นะครับ ต่อไปครับ ระยะห่างตรงนี้นะครับ2ช่องโอเค2ช่องเพราะฉะนั้นจุด ก็ จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ขึ้น2ช่องโอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต่ออีก2ช่องจุดที่ได้จึงอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับมาดูตรงนี้ตรงนี้ตรงหางมัน3ช่องนะครับตรงนี้3ช่อง ก็ต่อไปอีก3ช่องนะครับ จุดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับมาดูตรงนี้ ตรงหางนะครับ1 2 3 4 4ช่องนะครับ1 2 3 4 4ช่องนะครับ จุดที่ได้ก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็ ส่วนตรงนี้นะครับก็ห่าง2ช่องนะครับก็จะอยู่ตรงนี้ครบละ เมื่อครบแล้วนะครับ ก็ลากครับลาก สีน้ำเงินนะครับ นี่ อันนี้ มานี่นี่ เสร็จแล้วครับนี่คือภาพที่ได้จากการสะท้อนนะครับโดยผ่านเส้นสะท้อนสีแดงนะครับ ต่อไปนะครับลูกข้อที่3นะครับ อันนี้ จะต้อง ไม่มีตารางมาให้เราจึงจำเป็นที่จะต้องใช้การ ลากเส้นแล้ววัดความยาวนะครับตรงนี้กี่เส้นนะครับตรงนี้ต้องวัดดูกี่เส้น คราวนี้เราก็ซึ่งครูไม่แน่ใจว่าประมาณนี้มั้งนะครับครูต้องวัดเอา นะครับตรงนี้ครูไม่มีไม้บรรทัดนะครับ เดี๋ยวครูลองเอาวัดนี้แล้วกัน โอเค วัดเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีกันนะลูกโทษที ต่อไปนะครับด้วยความยาวเท่ากันน่าจะประมาณนี้ ตัวนี้ก็ มาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ลากต่อไปด้วยความยาวที่เท่ากันน่าจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ลากต่อไปด้วยความยาวที่เท่ากันโอเค ลองมาวาดดู ได้ละ1 2คราวนี้มาดูเส้นนี้นะครับ จากจุดนี้นะ รูปใหม่ที่ได้ครับเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ นะครับรูปใหม่ที่ได้จากการสะท้อนนะครับก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับก็คือเส้นสะท้อนมันเฉียงๆใช่ไหมภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบตะแคงนิดหนึ่งนะครับโอเคข้อ3เสร็จแล้วลูกต่อไปนะครับข้อที่4นะครับลูก รูปนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมาหาเส้นสะท้อนให้เจอก่อนนะลูกเส้นสะท้อนนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ แต่เราจะเห็นได้ว่ารูปเนี่ยมันทับเส้นสะท้อนอยู่เพราะฉะนั้นเราจึงต้อง ดูให้ดีนะครับอย่างเช่นจุดนี้นะครับก็นับไปกี่ช่อง1 2 3 4 5ลากมาหาเส้นสะท้อนนะครับแล้วก็ทะลุไปเลยครับอีก5ช่อง2 3 4 5นะครับจุดใหม่ที่ได้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่คราวนี้แหละตรงนี้ดูให้ดีนะครับ สำหรับตัวที่มันทับตัวเนี้ยนะครับมันมาอยู่ฝั่งขวามือเราก็ต้องลากกลับไปทางซ้ายครับ2ช่องนะครับ แล้วก็ลากต่อไปอีก2ช่อง เท่ากันนะลูก จุดใหม่ที่ได้อยู่ตรงนี้ ต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็2ช่อง ทะลุไปอีก2ช่องนะครับ จุดใหม่ที่ได้ก็จะอยู่ตรงนี้ เมื่อครบ3จุดเราก็จะลากนะครับนี่ ภาพที่ได้ก็จะ ทับซ้อนแล้วก็ คาบผ่านเส้นสะท้อนเช่นเดียวกันนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ลองดูข้อนี้นะครับ เป็นรูปที่มันทับเส้นสะท้อนนะฮะ ต่อไปครับข้อที่5นะครับ ข้อที่5ข้อนี้ก็คล้ายๆกับข้อที่3นะลูก เราต้องเส้นสะท้อนของเรานั้นมันอยู่ในแนวทะแยงนะครับ ครูก็ต้องมา ไล่ทีละเส้นตรงนี้มาตรงนี้ แล้วก็ต่อไปด้วยความยาวเท่ากันประมาณนี้นะครับ ได้จุดตรงนี้นะครับลูก จุดตรงนี้ โอเค ต่อไปครับตรงนี้2น่าจะประมาณ2เซน นี่ ก็ต่อออกไปอีกประมาณ2เซน ต่อไปนะครับ ตรงนี้ยาวหน่อย ถึงนี่นะ ก็ต้องต่อมา น่าจะมานี้นะครับ โอเคจุดใหม่ที่ได้ก็จะอยู่ตรงนี้ วาดจุดใหม่นะครับ ต่อไปครับตรงนี้ ระยะขนาดนี้นะครับ จุดใหม่ที่ได้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อไปครับ ตำแหน่งสุดท้ายนะฮะ ลองดูตามไปเรื่อยๆนะครับลูก ยาวมากขนาดนี้นะครับ ก็ต่อไปประมาณนี้ โอเค จุดใหม่ที่ได้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ครบแล้วนะครับก็เอามาวาดนะครับลูก นี่ เดี๋ยวครูวาดผิดหรือเปล่า มาตรงนี้นะครับแล้วก็มาตรงนี้ นี่นะครับ นะครับรูปใหม่ที่ได้อาจจะใหญ่กว่ากันนิดนึงเพราะว่าครูไม่มีไม้บรรทัดมาวัดสเกลนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับรูปที่ได้นะครับ ต่อไปครับข้อที่6ข้อสุดท้ายนะครับ เป็นรูปดาวนะครับข้อนี้ก็ เอาง่ายๆเลยแล้วกันนะครับถ้าเกิดนักเรียน ครูให้ภาพตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับภาพที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ โอเค ทั้งหมด6ข้อนะครับสำหรับเรื่องการสะท้อนนะครับจำไว้นะฮะว่า จะสะท้อนได้จะต้องมีเส้นสะท้อนนะครับเหมือนกับชีวิตของเรานะครับถ้าเราอยากจะสะท้อนอะไรเราต้องมีกระจกนะครับหรือมีสิ่งที่มันเป็นเงานะครับจะได้มีการสะท้อนนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับ คลิปแบบฝึกทักษะที่ 4.8 นะครับเรื่องการสะท้อนมีทั้งหมด 6 ข้อนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับดาวน์โหลดลิงก์ข้างล่างเพื่อทำข้อสอบนะฮะฝาก Channel ของ tommymath ออนไลน์นะครับอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ภายใต้มาตรฐานเดียวกันนะครับ Every time everywhere วันนี้สวัสดีครับ